สวัสดีค่ะทุกคนในที่สุดก็มาทำแล้วนะคะสำหรับคลิปที่มีคนขอเยอะที่สุดแห่งปีนะคะทุกคนหลังจากที่ดาวลงคลิป School Morning Routine ไปนะคะทุกคนหรือว่า Get Ready อะไรสักอย่างนะคะเดี๋ยวจะแปะคลิปเอาไว้ให้นะคะ ทุกคนคนขอเยอะมากว่าพี่ดาวสอนทำผมหน่อยได้ไหมแบบเหตุผลที่ไม่ยอมมาทำสักทีเนี่ยคือเพราะว่าไม่มีคนถ่ายให้นะคะทุกคนแต่วันนี้ก็คือจะพยายามถ่ายให้นะคะทุกคนก็ถ้าเกิดข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะคะถ้าสอนไม่เข้าใจอะไรยังไงนะทุกคนแล้วก็ขออภัยในความห้องรกนะคะ ทุกคนเพราะว่ายังไม่มีเวลาจัดเลยนะคะ แถมให้อีกสองทรงเลยที่แบบเออคิดว่าใช้ได้แน่ๆอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนก็ไปเริ่มกันเลยนะคะ ทรงที่หนึ่งนะคะ ทุกคนที่ไม่ยอมทำอีกเหตุผลหนึ่งคือดาวตัดผมสั้นนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าแบบเออจะรอดไหมอะไรอย่างงี้อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะ ทุกคนคือหวีแบบนี้ทุกคนหวีอันเล็กๆนะคะ ทุกคนเพราะว่าในการแบ่งผมเนี่ยมันสำคัญมากๆทุกคนแบ่งผมให้ตรง คือเราจะมองไปทางนู้นนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นกระจกนะคะ แสกกลางทุกคนดาวจะเอาด้านเนี้ยจิ้มไปตรงกลางหัวนะคะ ทุกคนแล้วก็ลากลงมา เซียนมากนะคะ ทุกคนมันมันเป็นความรู้สึกอะที่แบบลากลงมาแล้วคือมันกลางหัวนะคะ แบบนั้นเลย แล้วดาวก็จะเก็บข้างนึงไว้ก่อนนะคะ ไม่ให้มันรวมกัน แบบนี้ ก็เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนแต่ว่าอันนี้เราก็ลากลงมาข้างล่าง นะคะทุกคนแล้วก็มัดไว้ แบบนี้นะคะ น่ารักเชียวก็จะหยิบนะคะ อันนี้คือดาวมองแบบกระจกกล้องนะทุกคนก็หยิบขึ้นมานะคะ ช่อหนึ่งประมาณนี้จ้ะ ไม่ต้องแบบช่อใหญ่นะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแบ่งเป็นสามอันเลย แบบนี้ แล้วดาวเนี่ยก็จะเริ่มเอาอันข้างในเนี่ยไขว้เข้ามาก่อนนะคะ หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะทุกคนปึ๊บมันก็ได้อย่างนี้ แล้วเราก็จะเอาอันเนี้ยพอมันถึงอันเนี้ยเห็นไหม แล้วก็จะเอาไขว้มานะคะ แล้วก็หยิบผมใส่เลยทุกคน ปึ๊บแบบนี้ ช่อที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ไขว้มา หยิบช่อนี้นะคะ นี่ แล้วก็ค่อยมาแล้วก็หยิบไปเรื่อยๆค่ะทุกคน คืออยากได้แบบซี่ใหญ่ซี่เล็กอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ แต่ว่า อันนี้เนี่ยดาวจะทำแบบที่ดาวทำในคลิปนั้นเลยนะ
แล้วก็หยิบช่อที่สองนะคะ แล้วก็ช่อที่สามของข้างนอกนะ ดาวจะนับจากข้างนอกนะคะทุกคน นี้ปึ๊บ อืม
อันนี้ให้ดูก่อนนะคะทุกคนว่าเราจะหยิบได้สามช่อก่อนที่มันจะถึงช่อที่แบบบังหูของเรานะคะทุกคน นี่นะแล้วก็ค่อยไปเลย นี่นะคะ แล้วพอถึงช่อที่บังหูเนี่ยดาวจะแบบหยิบประมาณครึ่งหนึ่งก็คือตรงนี้ นี่นะคะ นี่ก็คือเอานิ้วสอดไปประมาณครึ่งหูทุกคน มันก็จะได้ประมาณนี้นะ นี่นะคะ แล้วก็ นี่เลย ประมาณนี้ปึ๊บ ก็คือแบบให้มันอยู่พอดีกับหัวทุกคน พอเราจะไขว้มาถึงช่อนี้นะคะ แล้วก็ถักต่อไป ปึ๊บนะคะ แล้วก็พอ เราจะนับตรงนี้เป็นช่อกลางนะคะทุกคน ข้างบนจะได้สามช่อกลางหนึ่งนะคะ แล้วพอลงมาข้างล่างเนี่ยจะได้สองช่อนะคะ ช่อสุดท้ายของเรานะคะ ทุกคนพอตรงนี้มันได้สองช่อแล้วใช่ไหมช่อสุดท้ายเนี่ยมันจะเหลือผมตรงนี้ข้างในนะคะ ทุกคนนั่นแหละก็คือจบช่อสุดท้ายนะคะ แล้วก็ถักต่อไปได้เลยน้องที่ผมยาวอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนอันนี้คือผมสั้นแล้วก็เลยถักได้แค่นี้ ก็มัดได้เลยนะคะ นี่แล้วก็ดึงนิดนึง อะไรอย่างเงี้ย แค่นี้นะคะทุกคนเดี๋ยวถักอีกข้างหนึ่งให้ดูนะโอเค มาเริ่มนะคะ นี่ทุกคนหยิบมาเหมือนเดิม หวีนิดนึง แบ่งสามช่อจ้า แล้วก็เอาช่อด้านในเนี่ยไขว้มาก่อนนะคะปึ๊บ ครั้งที่สอง แล้วครั้งที่สามเนี่ยค่อยหยิบเข้ามานะ ก็ช่อกลางนะคะ ทุกคนที่เราจะปิดหูเนาะ นี่เลย เห็นไหม ข้างนอกช่อสุดท้ายนะคะ ปึ๊บ เห็นไหมแล้วเขาจะเหลือผมตรงนี้นะ จบเป็นอันจบนะคะทุกคน นี่ แล้วเราก็ อย่างนี้เลย ปึ๊บ ช่อสุดท้ายค่ะ เห็นไหม แค่นี้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มัดยางได้เลย มาต่อกันที่ทรงที่สองนะคะทุกคนคิดว่าน่าจะเป็นทรงที่หลายๆคนทำอยู่นะคะ ก็คือเป็นแบบเปียรอบหัวนะคะทุกคน เอามาช่อเล็กๆประมาณนี้นะคะ ฟึบอย่างนี้เป็นสามเหมือนเดิม แต่อันนี้จะช่อเล็กกว่าเดิมนะ อ่ะแต่ว่าครั้งนี้นะคะจะเอา ซี่ข้างนอกอันนี้นะไขว้ไปก่อนนะคะหนึ่ง สองนะคะแล้วก็สาม มันจะก็จบที่ซี่ข้างนอกใช่ไหม เราก็หยิบเลยค่ะแล้วก็ไขว้ไปจ้า ก็ถักเปียเหมือนเดิมทุกคนแต่เราแค่ไม่ต้องหยิบแบบด้านในหัวเนาะ นี่นะคะ ใครอยากได้ซี่เล็กซี่ใหญ่ยังไงก็เอ่อถักตามใจตัวเองได้เลยนะก็คือหยิบ น้อยหยิบเยอะนะคะ คนเราจะถักแค่ถึงหูนะคะ แล้วก็ถักต่อไปนะคะแล้วก็มัดเลย นี่ได้แล้วหนึ่งข้าง อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ นี่นะ สามช่อนะคะเอาช่อข้างนอกเนี่ยไขว้เข้าไปก่อน ก็หยิบได้เลย แล้วเรานะคะก็จะใช้หวีเนี่ยหวีข้างในนะ นี่นะคะทุกคนแล้วก็รวบผมได้ ง่ายมากนะคะทุกคน ทรงสุดท้ายนะคะก็จะคล้ายๆทรงเมื่อกี้เลยแต่ว่าเราจะไม่ถักนะทุกคนดาวจะไขว้โอเคเดี๋ยวมาเริ่มสอนกันนะคะเราจะเอาประมาณนี้นะ จะแบบว่าความยาวเยอะกว่านิดนึงเนาะ ช่อเล็กกว่าแต่ว่าจะยาวไปด้านในนะคะเห็นไหม แล้วก็แบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งอย่างนี้ แล้วเราก็จะไขว้นะคะเอาอันข้างในเนี่ยไขว้ออกมาข้างล่างค่ะทุกคน ปึ๊บแบบนี้เราจะหยิบผมเนี่ยเข้ากับอันที่สอดมาข้างล่างทุกคนแล้วก็สอดขึ้นอย่างนี้ แล้วก็หยิบผม ใส่เข้าไป แล้วก็ม้วนขึ้นนะคะ แล้วก็หยิบผม ใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็
ม้วนขึ้นมาเลย หยิบผมนะคะสอดเข้าไปที่ไม้ข้างล่าง แล้วก็ม้วนขึ้นค่ะ ง่ายมากทุกคน นี่นะ สุดท้าย หยิบผม แล้วก็ม้วนขึ้นไปข้างบนนะคะเราก็จะม้วนไว้อย่างนี้ทุกคน เป็นไง แล้วค่อยคาบไว้นะคะจริงทุกคนทรงนี้มันต้องคาบไว้จริงๆเพราะว่ามันมัดยางไม่ได้นะคะ
เห็นไหมเสร็จแล้วคือเป็นทรงเดียวกับสไปซ์ในฮอร์โมนเลยนะคะทุกคนใครจะแต่งแบบดึงลูกผมลงมาก็ได้นะคะทุกคน แล้วนะ ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปทำผมไปโรงเรียนนะคะทุกคนก็หวังว่าน้องๆนะคะจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะแล้วก็แต่งหน้าไปโรงเรียนแบบนี้นะคะทุกคนดาวก็มีสอนด้วยนะคะลองย้อนดูนะคะทุกคนคลิปก่อนหน้านี้นะคะคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ดาวด้วยนะคะ